Open your eyes.
สวัสดีครับ ที่เห็นตรงหน้านี้ก็คือกล่องไม้นะครับผม เป็นทำจากไม้สนนะครับ กล่องไม้อันนี้จะมีลูกเล่นนิดนึงนะครับผมในเรื่องของอ่า ผมจะใส่ลูกเล่นคือนะครับเข้ามุมสี่สิบห้านะแล้วก็เซาะ ร่องตรงกลางสองจุดนะครับแล้วก็มีสอดลิ้นไม้เข้าไปนะครับตรงมุมนะ ใส่ทุกมุมเลยนะเห็นไหมครับ เพื่อให้เกิดความสวยงามนะครับแล้วก็เป็นการสร้างมูลค่าของกล่องไม้นะครับผมนะครับ อ่าเพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้ลองเอาไปทำใช้ดูนะครับผม หรือสามารถก็เอาไปประกอบอาชีพได้เลยนะครับไปขายในออนไลน์ก็ได้นะครับผม เพิ่มลูกเล่นเพิ่มมูลค่าให้มันนะครับเดี๋ยวผมก็จะอธิบายเรื่องรายละเอียดแบบคร่าวๆนะครับที่ให้เพื่อนๆที่สนใจเรื่องงานไม้นะครับผมได้ลองศึกษาแล้วไปปรับใช้หรือเอาไปประยุกต์นะครับก็เดี๋ยวลองไปดูกันเลยนะครับนี่ช่างก็กำลัง ประกอบกล่องอยู่นะครับผม ครับผมอันนี้เป็นช่างใหญ่เลยนะครับผมฝีมือนี่ระดับพระกาฬเลยนะฮะ ตู้โชว์ใหญ่เขาก็ทำเองนะครับผม ก็มาดูนะครับ สินค้าในนี้เดี๋ยวจะมาเอามาลงขายใน Shopee แล้วก็ Lazada ด้วยนะครับผมให้เพื่อนๆได้ สนใจ ก็สามารถอุดหนุนกันได้นะครับ นี่ก็ช่างกำลังยิงอยู่ฮะ ช่างฮะทากาวไหมครับ ทาครับอ๋อทาใช่ไหมครับผมโอเค ทากาวก็จะเพิ่มความแข็งแรงมากขึ้นนะครับผม นะครับเดี๋ยวก็จะถ่ายทำไปเรื่อยๆนะครับผม ตอนนี้ก็ยังมีชิ้นไม้ที่ยังไม่ได้ประกอบชิ้นส่วนนะนะครับนี่เข้ามุมสี่สิบห้าไว้นะครับผม การเข้ามุมสี่สิบห้านี้ก็ หลักการก็ นะครับใช้จิกตัวนี้นะครับผมตัดสี่สิบห้านะ นะครับเอาไม้พาดไปอย่างนี้นะครับผม แล้วก็ตัดเข้าคมเลื่อยนะครับผม เป็นทะเลวงเดือนนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ครับอ่าอันนี้ก็ถึงขั้นตอนการใส่ลิ้นไม้นะครับผมเป็นลิ้นไม้สักนะครับผม นะครับ ใส่ตรงช่วงมุมนะครับผมสี่ด้านนะบนกับล่างนะครับผมรวมกันก็อ่า แปดจุดนะครับผม ครับ แต่ว่าก็ยังไม่ได้อ่า ยังไม่ได้ทำการที่ว่าตัดในส่วนที่เกินออกนะครับผม คืออ่าช่างเขาได้ทำการใส่กาวไว้ครับรอให้กาวแห้งนะครับผม นะครับ ก็โดยใช้บล็อกตัวนี้นะครับผมท่านผู้ชม นะครับ นะครับ หลักการก็อ่าคือเอาวางทาบกับอ่าแท่นเลื่อยนะครับไอตัวรางสไลด์นี่นะนะครับท่านผู้ชมนะ แล้วก็เอา กล่องไม้วางอย่างนี้นะอ่านะครับผมคืออ่าตัวนี้ช่างเขาเอาใบเลื่อยลงนะปกติใบเลื่อยต้องขึ้นมาใช่ไหมครับผม แล้วก็เอาตรงบล็อกตัวนี้นะครับผม วางกับสไลด์รางสไลด์แท่นเลื่อยนะครับผมตัวนี้นะ อันนี้เขาเก็บเขาเก็บแท่นเลื่อยแล้วไงครับผมแล้วก็เอากล่องนะครับ วางตามมุมองศานะครับผม นะครับ ทำตามมุมองศานะครับผมนะครับ แล้วก็ทำการนะครับให้อ่า ให้ตรงจุดที่เรา mark ที่เราจะผ่าให้ตรงกับคมเลื่อยนะครับ แล้วก็เข็นสไลด์นะครับผม นะครับ ผมก็เข็นไปจนกว่าจะได้ระยะที่เราต้องการนะครับ ผม ก็ แล้วก็เอาอ่า ลิ้นไม้แผ่นเอาแผ่นไม้ที่เป็นไม้สักนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ผม นะทากาวด้วยนะครับ บนกับล่างเลยนะ แล้วก็ รอให้กาวแห้งแล้วเดี๋ยวก็ทำทำการเก็บไอ้ส่วนที่เกินออกนะครับ ผม ก็ประมาณนี้ครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับ การทำกล่องไม้ นะครับผม อันนี้ก็จะมีลูกเล่นเพิ่มความยากมานิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ได้จัดว่ายากซะจนแบบ มือใหม่ชาว ดี ไอ วาย จะทำไม่ได้นะครับผมนะครับ สิ่งที่สำคัญในการทำลูกเล่นตรงนี้ก็คือเรื่องของจิกนะครับผมนะครับ จิกนี่จะเป็นการช่วยอำนวยความสะดวกให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับผมจากเรื่องยากเป็นเรื่องง่ายนะครับผม ก็ค่อยๆลองทำค่อยๆลองศึกษาดูนะครับผมผมคิดว่าทุกคนก็สามารถทำได้นะครับผมก็ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
And lonely, with no real place to say. Is this the future and where I wanna be? Last night it hit.